สวัสดีค่ะ พยาบาลจำเป็นต้องโสดและขึ้นคานแม่นบ่ พยาบาลจำเป็นต้องโสดและขึ้นคานแม่นบ่เหตุผลอีหยังข้อมูลวิจัยตัวใด บ่งบอกว่าการมีหน้าที่การงานที่ดี มีอาชีพมั่นคงเรียนมาสูงดูแลคนอื่นได้ นอนพักผ่อนบ่เป็นเวลา หาแฟนก็บ่ได้ก็มีอัตราการครองโสดนานกว่าอาชีพอื่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของนักเรียนพยาบาลจะมีแฟนอยู่แล้วพอเริ่มทำงาน คนที่มีแฟนจะลดเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพราะเหตุผลบ่กี่อย่าง ระยะทางไกลกันมากขึ้น ต่างคนต่างเฮ็ดงานก็ไปเจอคนใหม่ที่ใช่กว่า ที่จริงอาจจะเป็นรักแท้ แพ้ยาสีฟัน หรือความสัมพันธ์ยังบ่ชัดเจนแยกย้ายกันไป สอง เวลา พอเฮ็ดงานพยาบาลก็ขึ้นแต่เวร มีเวลาให้แฟนน้อยลงก็จมแต่งกับงาน เพราะแฟนก็ไปเจอคนที่มีเวลามากกว่าเฮา งงบ่คบกันมาอยู่ดีๆ หน้าที่การงานก็เริ่มมั่นคง มาตกลงเลิกกันซะงั้น สีงงค่ะเฮาคงบ่แม่นมากกว่าคำว่าเวลา แล้วแต่ค่ะที่ไปสร้างเขาจริงอย่างที่เขาว่ากาลเวลาพิสูจน์คน คนใดฮักเฮาจริง ผู้ใดบ่ฮักเฮาอย่าไปเสียดายค่ะ เวลาที่ผ่านมาให้มองไปที่เวลาข้างหน้าเฮาสวยใสหาไม่ได้สบายค่ะ แต่เอานำทางก็ได้คันว่าของเวลาของเฮานะ รับเวรรับกรรมวนไปจ้า คนที่ใช่จะมาในเวลาที่ใช่ คนที่หมดใจปล่อยมันไป ขอให้เฮาเจอคนใหม่ใหญ่ๆยาวๆเด้อ หมายถึงส่วนสูงเด้อค่ะ มักคนยาวๆค่ะ วันนี้ก็ขึ้นเวรก่อนเด้อ มีเวลาให้ตัวเองเต็มที่ค่ะ ผู้ใดสิยกเวรให้ก็ inbox มาเด้อ ไปก่อนเด้อจ้า
สวัสดี
สวัสดีจ้า